Glitch Cat รับไปเลย พลังเท่าไหร่ รับไปแล้วอยู่ในนี้ นี่ Glitch Cat 2,500โอ้ เฮ้ย โคตรเยอะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาต่อกันเลยกับ Roblox ใน map Arm Wrestle Simulator งัดข้อกันต่อดีกว่า จากคราวที่แล้วนะครับ ที่ตัวเกมมีอัปเดตเรื่องไข่ ไอ Crayon Egg มา Crayon ที่เมื่อกี้คราวที่แล้วผมบอกว่ามันเป็นไอ้นั่นใช่ไหมดินน้ำมันอ่ะ ผมพูดผิดครับ ที่จริงมันคือสีเทียนครับ หลังจากที่ไปหาความหมายมาแล้ว ตอนนี้ผมก็มีไข่อยู่ที่ 988 ลูก แล้วก็อันเนี้ยครับ ตัว quest ของวันนี้มันเปลี่ยนไปด้วยนะ เป็น Glitch Cat ที่เราจะสามารถได้รับฟรีนะครับ ถ้าเรา login อยู่ในเกมเป็นเวลา 60 นาที แล้วก็ต่อสู้ชนะ 10 ครั้งนะ ตอนนี้ผมก็เหลืออีกนิดนึง อีกแค่เท่าไหร่เอง 24 นาที เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆเลยเนาะ ในระหว่างนี้ผมก็ทำการสู้จนมาถึงชายหาดที่เดิมแล้วนะครับ แล้วก็สามารถ auto เจ้าตัวโคโค่ได้แล้ว เดี๋ยว auto ให้ดู ความเร็วประมาณนี้ พลังของผมอยู่ที่ 1.5 trillion สู้สบายเลย เพราะว่าเกิน 3 เท่าของเจ้าพลังที่เขาต้องการ เอ้ย พลังของพลังต่อสู้มัน เนี่ยครับ ตัวเกมมัน recommend คือต้องการอยู่ที่ 2.4 ใช่ไหมของผม 1.5 ก็พอละ แล้วก็นี่ครับเรื่อง tail ตัวเกมก็อัปเกรด tail มาใหม่เนาะ แนะนำให้เพื่อนๆ พยายามซื้อ tail ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะ ตัวเองจะได้มีพลัง boost จากข้างล่างเนี่ยสูงขึ้น หลังที่ tail ผมหายไปหมด ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้า เพราะว่าตัวผมทำการนี่ครับ กด rebirth มันจะมี super rebirth ที่จะ rebirth ได้เมื่อเรา rebirth ปกติครบ 35 ครั้งใช่ไหม super rebirth จะทำการย้อนทุกอย่างเลยครับ ย้อนค่า rebirth ทั้งหมด แล้วก็ย้อนค่า tail ทั้งหมดเลย แต่เราจะได้ทางนี้มาแทนนี่ครับ เป็นรูปดาวใช่ไหมเป็นแต้มนี้ที่สามารถเอาไปอัปเกรดได้ อย่างผมก็ไปอัปเกรดเรื่อง enchant luck บวกค่าโชคในการ enchant มา หลังจากนี้เสร็จแล้วก็ผมทำการ auto สู้ไปประมาณหนึ่งแล้วจนมีพลังไอ้แต้มชนะเนี่ยอยู่ที่ 4,000 กว่าล้านเนาะก็คือประมาณ4 trillion บ้านนี้ มาดูเลย ผมก็ทำการ rebirth ปกตินะครับ มาจัดไป ครั้งนี้ใช้ 240 ล้าน 360 500 ล้าน 8,100 1,200 1,800 ไม่พอครับ โอเค ผมมีอยู่ 1,700 ที่จริงผมน่าจะเอาเพิ่มอีกนิดนึงนะ ก่อนแล้วนี้น่าจะ auto มาให้มันเกินไป อันนี้ไม่รู้มันจะขึ้นไป 1,800 เนี่ย มา งั้นเราก็ต้องทำการรับนี่ครับ ขั้นแรกรับของฟรีที่มีให้หมด รับไปก่อน ไข่ นี่ไข่อะไร อ๋อ ไข่ธรรมดา มาดูตรงนี้ แล้วก็เอาพวกตัวธรรมดาออก ไป ผมได้ตัวอันนี้มา แอสตันนี่ได้จากการ login เนาะ อันนี้ทิ้งไปไม่ใช้ละ Toxic Hydra ไม่ใช้ เนี่ยครับ รอบนี้ถ้าใครอยากจะเอาตัวละครไหนที่ผมได้คราวที่แล้วอย่างเนี้ย ตัว Summer Cat เนี่ยใครอยากเอาไปสะสมอ่ะ สามารถคอมเมนต์แล้วก็ add เพื่อนกันมาได้นะ สามารถเข้าไปในชุมชนอ่ะ ผมมีตัวโพสต์อยู่ในชุมชน เป็นโพสต์ที่เพื่อนๆ ก็เอาชื่อในเกมอะครับ ให้ผมมา add เพื่อนกัน เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ให้เพื่อนๆอ่ะส่ง add เพื่อนมานะ เดี๋ยวผมจะรับเฉพาะคนที่ส่งชื่อในเกมมานะครับ โอเค อยากได้ตัวไหนเนี่ยแต่นินจาแพนด้าผมเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะ Ninja Parrot ก็เหลือตัวเดียว ผมเก็บไว้อย่างตัวครับ แต่เนี่ยอะนี่อันนี้ Holo Jellyfish มี2ตัว เดี๋ยวให้2ตัวนี้ เอาไปอย่างละตัวก็ได้หรือจะเอา2ตัวเลยก็ได้ ถ้ามีคนน้อยเดี๋ยวผมให้2ตัวเลยโอเคแล้ว Holo Crocodile ผมก็มีอยู่2ตัวนะ อย่างเงี้ย ยังมีตัวที่ไม่ใช่ระดับไอเนี่ยไม่ใช่ฮิว1ตัว แล้วก็มี Ninja Yeti ด้วย อันนี้ Ninja Yeti เป็นฮิวเก็บไว้ก่อน นี่ผมเก็บไว้ก่อนมันมีแค่ตัวเดียวอ่ะผมจะเก็บไว้อย่างละตัว โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันว่าเหลือตัวไหนบ้างก็สามารถ add กันมาได้เพื่อน ตอนนี้เป็นเรื่องวอยที่ผมทำเอาไว้ ผมทำไอ้นี่ไว้ครับวอยตัว cat มาตัวแมวแล้วก็ตัว Croc เนี่ยครับทำไว้ตัวหนึ่ง งั้นเดี๋ยวเพื่อทำเป็นร่างวอยเลยนะตัวนี้ ไป ยูเฟนเคยอน สีเทียนไปตัวใหม่ทำเป็นวอยให้หมด ก็จะทำเป็นวอยอยู่2ตัวแล้วนะ ตัวช้างกับตัวแมว แล้วก็เหลือตัว spider กับ tiger spider มีตัวหนึ่งแล้วครับ มีตัวนี้ไปหนึ่งนะเช็คใหม่ที spider มีอยู่1ตัว huge 2ตัว big แล้วก็อีก2ตัวธรรมดา ถ้ามีอีกตัวหนึ่งก็จะกลายเป็นฮิวอีก1ตัวเลยใช่ไหมรวมร่างเป็นฮิวได้ พลังที่เป็นร่างฮิวนะครับ มีคือ270แต่ว่าตัวที่เก่งกว่านี่คือครับเนี่ยตัวเสือให้พลังถึง800เลยนะครับ แค่เป็นตัวธรรมดาเนี่ย ธรรมดาก็ได้800เลยนะ แต่ว่าถ้าจะเอาตัวที่เก่งแล้วก็ง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถได้ง่ายเลยคือตัวนี้ Fairy Dominus อันนี้มันผ่านมาแล้วอ่ะมันเป็นตัว login ครับ login อย่างเงี้ย quest login อยู่ในเกมให้ครบ60นาที ตอนนี้ผมก็เหลือ20ละ ประมาณนี้ครับ ตัว login ก็มีแจกฟรีเนาะใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถได้ตัวง่ายๆไปเลยตัวนี้ แล้วก็ตู้นี้ก็น่าเปิด ผมก็จะเปิด auto เพื่อจะหาเจ้าตัวเสือกับตัวไอ้ shark ต่อ เสือผมน่าจะต้องทำเป็นร่างรวมเลยปะ ทำเป็นร่างรวมให้พลังเกินนี่ครับ ต่ำสุดของผมคือ 975 ที่จริงอันนี้ก็รวมได้นะ รวมเป็นตัว ผมรวมเป็นตัวอันนั้นได้เลยนี่ รวมเป็นตัวฮิวได้เลย จะคุ้มเปล่าวะรวมเป็นฮิวธรรมดา ถ้าผมไปทำเป็นทองอ่ะมีสิทธิ์ตัวจะแตก ผมว่าผมนั่นเลยดีกว่า ผม unlock ออก unlock แล้วก็ รวมร่างเลยไหม จัดไป ร่างเป็นตัวใหญ่ เรียบร้อยครับ อยู่ไหนเนี่ย นี่ ได้1,300เฮ้ย โอเค เพิ่มมาเยอะเลย แล้วก็สวมใส่ นี่ครับ ผมก็จะสามารถสวมใส่นี้ได้ เป็น Holo Dragon พลัง1,300 Fairy Dominus 1,100แล้วก็ Ninja Squirrel Ninja เกลอก2ตัว3ตัวดิ อันนี้เป็นระดับบอยเนาะแล้วนี่เป็นตัวธรรมดา เป็นตัว big ธรรมดา โอเค ตอนนี้ถ้าผมจะใส่ต่อไปก็คือผมต้องมากกว่า 855 ใช่ไหมตัวนี้ก็แค่ร่าง big ก็ได้แล้ววะ big น่าจะเกิดแล้วร่าง big น่าจะ 900 เลย ป่ะ ไปกันต่อขั้นแรกเราต้องทำการสู้เจ้าตัวไอ้นี่ให้ชนะ Mermaid King เป็นเป้าหมายใหญ่สุดเลย Mermaid King เอาไงดิ นี่ก่อน auto train Rebirth ครั้งต่อไปใช้ 1,800 1,800 ผมน่าจะสู้กับโคโค่สักเอ้ยไปดิ auto นี่เลย pirate เลยปะผมน่าจะ auto pirate ได้เลยเอาให้เกินเกินไปเลยเหมือนเดิม ไปเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมสามารถ auto pirate ได้แล้ว โอเคครับ ตอนนี้พลังผมอยู่ที่ประมาณ 508 billion ผมคิดว่าน่าจะไม่ต้องตัวสู้กับตัว Fat Pirate ทันทีเว้ย ผมเปลี่ยนแผนละแผนของผมก็คือจะทำการสู้กับตัวเฉพาะตัว Coconut ก่อนครับ เพราะว่าเราขาดอีกแค่ไม่กี่ล้านเอง เราต้องใช้แค่1,800 ล้านเองครับ ผมสู้กับตัว Coconut auto ไปก่อน เราจะเอาแต้มที่ได้เนี่ยเนี่ยได้ครั้งละ15 ล้านปะ ใช้เมาส์คลิกช่วยด้วย ปกติผมก็แค่ auto แบบไม่ต้องกดคลิกนะอันนี้15 ล้าน มันจะประมาณ 15 ล้านเพราะว่านี่ครับ ได้มาจากตัว Enchant ไอตัวสัตว์เลี้ยงผมมาไปทำการ Enchant เพิ่มแต้มชนะมา มีตัวละ 20บางตัวก็เพิ่ม 20%บางตัวก็เพิ่ม 10%นะ ที่ใส่อยู่ เลยทำให้แต้มชนะเนี่ยมันเลยเพิ่มขึ้น เออ โอเค15ล้านเนี่ย อีกแค่ครั้งเดียวผมก็ครบละ1,800ผมว่าผม rebirth แค่ตรงนี้เลยดีกว่า นี่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ เพราะผมเสียเวลามาทำให้พลังถึงเนี่ย ไอตัว Fat Pirate เนี่ยมันเท่าไหร่ พลังมัน 1.6 ใช่ไหมมันเสียเวลาทำอีกผมต้องใช้เวลาอีกต้องนานเนี่ยกว่าจะครบตรงนี้ ผมว่าผม rebirth เลยดีกว่า เพราะไงก็ต้องเสียค่าออกกำลังกายหมดอยู่แล้ว rebirth เลย ปุ๊บ นี่ครั้งต่อไปครับ เราต้องใช้ 2,700 มันจะเยอะมากเลยใช่ไหม ก็คือถ้ามันเยอะอย่างเงี้ย ข้อดีคือถ้าเราเริ่มใหม่อ่ะ อย่างน้อยเราก็ มีตรงเนี้ยครับ ตัว boost ตรงนี้ใช่ไหม boost เนี่ย unstoppable ระดับเนี่ย boost มา 510%ทำให้เราออกกำลังกายได้ดีขึ้น ผมว่ามันน่าจะเร็วกว่าเนาะวิธีนี้ นี่ แล้วเราก็ออกกำลังกายไปเลยครับเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยผมขึ้นมาแล้ว1 billion เนี่ย งัดข้องัดงัดงัดเอ้ยยกดัมเบลแป๊บเดียวเนี่ย 4.5 แล้วแป๊บแป๊บ5แล้วครับ ขึ้นเร็วมากเลย ระหว่างนี้เราก็รอไข่ไอ้นี่ผมใกล้ได้แล้วอีก3นาที หาอะไรทำรออีก3นาที เออไอ้นี่ด้วยครับมาแนะนำเรื่อง VIP เนาะ VIP นี่ผมเติมไปแล้วมันก็จะไม่ขึ้นทางซ้ายมือเนาะให้เติม จะเติมได้ครั้งเดียวคือถาวรไปเลยเว้ย ผมว่ามันดีนะสำหรับใครที่กะจะเล่นเกมนี้ยาวๆ ก็เติมเอา VIP ก็จะทำให้เราปลดล็อกตรงเนี้ย ตัวฝึกแบบ VIP ครับ ถ้ากด Auto Train เหมือนเขาจะเอา VIP มาใส่ให้เราเลยนะ เห็นปะเป็นสีทองบ้านทองหรือเหลืองเนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นต่อยก็จะไปต่อยตรงนี้ใช่ไหม ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรกับมันคูณอะไรอีกวะ VIP ผมจำไม่ได้แล้ว แต่มันใช้ดีอยู่นะ คือเหมือนว่าเกมเนี่ยครับ อันนี้ขอบ่นเลยนี่ขอบ่นเลย ใครจะข้ามส่วนนี้ก็ข้ามไปนะ ผมขอบ่นแบบ เพื่อนๆที่เล่นมาก็คงเห็นแล้วนะหลายคนที่เล่นแล้วก็คงเลิกไปแล้ว เห็นแล้วว่าเนี่ย ตัวพลังเว้ย ถ้าเขาไม่มีอีเวนต์ไอ้20%ข้างล่างมาช่วย หรือแบบหรือเฟอร์หรือเฟนอะไรเงี้ย หรือ tail ใหม่มาช่วยนะครับ คือ tail ใหม่น่าจะมาเพราะโลกต่อไปใช่ไหม แต่ก่อนจะไปโลกต่อไปอ่ะคือเราต้องผ่านไอ้คราเคนเว้ย ซึ่งพลังแม่งโคตรเยอะเลยครับ มันนานมากเลยแบบเนี่ยแค่เนี่ยผมวนอยู่กับไอ้2ตัวเนี่ย ตีได้แค่2ตัวเนี่ยจะขึ้น Mermaid King นี่อย่างนาน ยังไม่ได้ด้วยซ้ำครับ แล้วกว่าจะ auto Mermaid King ได้เนี่ยไปสู้กับตัวไอ้ฉลามตัวต่อไปเนี่ย โอ้โหนานมากใครไม่เติมนี่คือผมเติมเยอะเนาะผมเติมแค่ตัว VIP เติมแค่ VIP กับเติมเรื่องสัตว์เลี้ยงที่สวมใส่ จากแรกใส่ได้3ใช่ไหมผมเติมมา2ตัว แค่นี้เองครับ2ส่วนเอ้ยแล้วก็นี่ด้วยไม่ใช่นะไอเรื่องไข่ผมเติม auto เปิด egg เพื่อจะเอาหวังอีเวนต์เนี่ยแหละครับ ทำให้เรากดพวกอีเวนต์ egg อะไรเงี้ยง่ายขึ้น โอ้ก็จะผ่านคือผมก็ยังไม่ผ่านเลยนะยังไม่ไป nuclear bunker เลย จนผมไปเล่น map อื่นนะแล้วก็ค่อยวนกลับมาเล่นแบบเนี้ยทุกๆอีเวนต์เนี่ย โอเคครับเนาะ ตรงนี้ใครทนฟังถึงได้ก็ขอบคุณนะครับ ใครไม่ทนฟังไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำนั่นให้ mark ไว้ให้ว่าข้ามมาตรงไหน โอเคเรามาต่ออันนี้ได้ของไอ้พวกเนี้ยแนะนำให้รับๆเนาะพวกเนี้ยใครที่เป็นสายฟรีก็มารับเอาพวกตัวโชคเปิดบอยเปิดโชคนี่แนะนำเปิดเลยครับเปิดใช้พร้อมกับอีเวนต์ egg ไปเลยก็ได้นะมันติดด้วยนะเป็นตัววอยเนี่ยถ้าโชคดีได้ตัวนี้มาเป็นวอยเนี่ยหรือเป็น tiger วอยหรือเป็น shark ไอเนี่ยเคยอน shark วอยอะไท โหโชคดีเลยนะ แต่ต้องกี่ลูกวะนะ <laughs> ผมเปิดมาหลายลูกแล้วยังไม่ได้ตัวไอ้ shark ไอ้เสือมีแค่ตัวเดียวตัวนี้ยังไม่ได้เลย แต่แมงมุมแบบเยอะอยู่ มาเรารับนี้ได้แล้ว Glitch Cat รับไปเลยพลังเท่าไหร่ รับไปแล้วอยู่ในนี้ นี่ Glitch Cat 2,500โอ้ เฮ้ยโคตรเยอะ ก่อนหน้านี้ผมว่ามันมีอีกตัวหนึ่งนะแต่ผมเหมือนจะรับไม่ทันครับของอีเวนต์นี้หรือเขาจะวนปะ ไอ้พวกเนี้ยไม่แน่ใจว่าเขาจะวนหรือเปล่าแบบใครพลาดตัวไหนแล้วจะวนหรือเปล่าเนาะอันนี้ไม่รู้แต่เรารับแล้วอ่ะสวมใส่ เฮ้ย เก่งลองแค่ Ultra Serpent เองครับ2,500เนี่ยอันเนี้ย Ninja Squirrel แบบ Big Void เนาะ Big Void มัน 1,700 Holo Dragon 1,300 เป็น Huge Fairy Dominus ตัวธรรมดา1,100แล้วก็ Big Squirrel 855เนี่ยครับ เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยแค่ login ให้ครบ login อยู่ต่อเนื่องให้ครบ1นาทีเองเฮ้ยไม่ยากไม่ยากของดีของดี แล้วเราได้ ค่าฝึกมาเท่าไหร่ไอ้ค่าพลัง ได้เยอะไหมต่อสู้ ก็เยอะอยู่เนาะพระน่าจะผ่านมาเยอะอยู่นี่ผมมองไม่ค่อยเห็นความต่างเนาะ โอเค เฮ้ยแล้วผมจะเอานี่ไปเลยดีไหมไป enchant เลยไหม enchant ก็เหลือใช่ผม enchant ก็คือเอา Holo Dragon กับตัวกิชเบเนี่ยไอ้ Glitch Cat ไป enchant เลยก่อนป่ะเพราะ Fairy Dominus enchant ไปด้วยดีกว่า Fairy Dominus เพราะไม่น่าจะผมไม่น่าจะหาตัวซ้ำจนต้องมาผสมร่างกันเนาะ มาเลย ขั้นแรกไปที่ Space Gym เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมแล้วก็ไปที่ตรงนี้ enchant จัดไป Holo Dragon โอดากอนมี best friend เพิ่มพลัง 25% ไม่พอลืมไปไอ้นี่ไม่พอค่าไอ้นี่ผม rebirth ผมเอา winner แล้วกันเพิ่มแต้ม 10% จัดไปผมก็จะกลับไปที่ rank 19 เหมือนเดิมครับ คราวนี้ไอ้แผนการที่ผมเคยบอกว่าผมจะฟาร์มไอ้ Pirate Fat อะไรนั่นนะก็คงต้องเปลี่ยนละ ตอนนี้มันทำการ rebirth ลดพลังผมไป กิจแคทเอากิจแคทเข้าไปได้ไหม กิจแคทนี่ มี winner 3 winner 3ใช้33 rebirth ไม่พอครับผมมี19อ่ะงั้นเป็น winner 2ไปก่อน เรียบร้อยครับกิจแคท ได้ไปแล้ว นี่ครับ บวกแต้ม บวกค่าชนะมา 10% 2 ตัวก็อีก 20คราวนี้แหละผมก็สามารถสู้กับพวกนี้ได้สบายเลย ผมก็จะทำการ rebirth อย่างเนี้ยถ้าผม rebirth ปุ๊บก็ใช้ครั้งละพันป่ะ แต่ยังก่อน ผมลอง auto train ดู จะไปสู้กับไอตัวโคโค่ครับ พลังน่าจะโอ้ ขึ้นช้าเลยเนี่ย74 bil 74 ล้าน ช้ามากเลย เออว่ะถ้างี้ผิดแผนเลยเนี่ย ผมน่าจะ auto สู้กับนี่ไม่ได้ครับ ตัวโคโค่แต่ว่าผมน่าจะ auto สู้กับไอ้พวกข้างหลังนี่ได้สเปซจิม น่าจะเป็นโลก AI ป่ะ โลก AI นี่ใช้เท่าไหร่ auto fight เด้32 billion โอ้ย ชิวๆ32 auto ได้เลย เฮ้ย auto ได้เลย โอเค แล้วผมได้ครั้งละ3,100,000ผมก็นี่ไปเลย rebirth ไป ไป โอ้ กลับมาที่ระดับแชมเปี้ยนครับ โอ้โห ลดไปเยอะเลย แชมเปี้ยนที่เท่าไหร่ rebirth rebirth ครั้งที่ 16เราต้องทำการ auto train เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ แค่มีพลังเกิน 32 billion พลังของตัวโล AI อ่ะ32 billion ใช่ไหม เราน่าจะเอาชัวร์ๆก็101ครับ ถ้า101ก็สามารถ auto ได้ชิวๆเลย มาแป๊บเดียวเนี่ย จะ2 billion ละ โอเค งั้นเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เราสู้อันนั้นได้เลยเนาะตัวโลก AI วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ โอเคครับ งั้นวันนี้ผมขอจบเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ มาอัปเดตกันสั้นๆเนาะสำหรับเกมไอ้งัดข้อ Arm Wrestle Simulator ขอบคุณที่เพื่อนๆรับชมกันจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนะครับ โอเค วันนี้ลากันไปก่อน เดี๋ยวผมจะทำการให้พลังเนี่ยเกินให้เกิน 100 แล้วก็ไปสู้กับโลก AI ในคลิปหน้าแล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ